เอาสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการใช้เครื่องยิงตะปูขาเดี่ยวยี่ห้อ CHARMBO นะครับ รุ่น F-32 ซึ่งก่อนอื่นเรามาดูสเปคลูกแม็กที่ใช้กับเครื่องตัวนี้กันก่อนนะครับ สเปคจะอยู่ที่ข้างตลับนะครับ สิ่งสำคัญนะครับก็คือ เวลาเราใช้ลูกแม็กเนี่ย จะต้องให้ตรงตามสเปคนะครับ คือพยายามอย่าใช้ลูกที่เล็กกว่าหรือว่าใหญ่กว่านะครับ เพราะถ้าหากเราใช้ลูกที่เล็กกว่าเนี่ย มันจะทำให้เวลายิงออกมาเนี่ย ออกเบิ้ลทีละ2ลูกนะครับ เพราะว่าหัวของลูกแม็กเนี่ย จะไม่ได้ขนาดตามที่ ตัวเครื่อง เตรียมมานะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตการยิงให้ดูนะครับ ซึ่งลูกแม็กตัวเนี้ยที่เรานำมาใช้เนี่ยเป็นตระกูล F นะครับ จะต้องมีขนาดหัว ของลูกแม็กเนี่ยต้องมีขนาดอยู่ที่2มิลนะครับ สิ่งสำคัญเลย อย่าใช้เล็กหรือใหญ่เกินไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น F20 นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือยิงได้ปกติ นี่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะ ลองลูกแม็กที่ยาวกว่านี้ให้ดูนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันรองรับได้ถึง ลูกแม็กตระกูล F-32 เลยนะครับ 32 ในที่นี้ก็คือความยาวของลูกแม็กนะครับ จะเป็น 32 มิล ซึ่งตัวนี้อยู่ที่ 20 มิลนะครับ เดี๋ยวผมจะลองนำตัวที่ยาวกว่านี้มาสาธิตนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่ายาวกว่านะครับ แล้วลองดูกันว่าจะยิงได้ไหม นี่นะครับ หัวเท่ากันนะครับ หัวลูกแม็กจะเท่ากับตัว F20 เลย นี่นะครับ ยิงได้ปกตินะครับ ครับ ขอบคุณครับ